โซเชียลแห่วิจารณ์ อั๋น ภูวนาทเรียกร้องให้ทำสิ่งนี้ต่อสาธารณชน อย่าแค่อ้างว่าไม่มีใครยืนข้างตลอจากประเด็นร้อนกำนันนกหลายคนต่างให้ความสนใจอย่างมากล่าสุด 15 กันยายน 2566 อั๋น ภูวนาท คุณผลิน ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวแชร์ข่าวบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.แถลงว่าคำให้การทั้งหมดขัดแย้งกับข้อเท็จจริง เอางี้ดีกว่าไม่มีใครยืนอยู่เคียงข้างตำรวจเลย ผมไม่ปล่อยไว้แน่โดยคุณอั๋นระบุความคิดเห็นเพิ่มเติมว่าบอกว่าเรียกร้องให้เปิดกล้องวงจรปิดที่จุดเกิดเหตุต่อสาธารณชนครับ อย่าบอกว่าไม่มีใครยืนอยู่ข้างตำรวจประชาชนพร้อมจะยืนข้างตำรวจและคนที่ถูกเพราะเราทุกคนอยากให้ตำรวจยืนข้างประชาชนเช่นกัน แต่ทำไมถึงให้ดูไม่ได้ทำไมจะเสียรูปคดี เสียอย่างไงอธิบายซิ #เอ๊ะท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย